วันนี้ คุณวิโรจน์ทอดสะพานขนาดนี้ออกมาปกป้อง ทักษิณชินวัตร ออกมาปกป้องข้าวเน่าก็เหมือนปกป้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นแหละ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายการเมืองก็เหมือนที่เราเดินมาก็คือว่าเราจะตรวจสอบทุกฝ่ายเดินหน้าเป็นการเมืองภาคประชาชนใช่ไหม ผม พูดมาแล้วคิดถึง เพื่อนเราหลายคน ที่ก่อนหน้าที่พวกผมจะชุมนุมเนี่ยด่าผมด่าคุณณเซอร์เสียหายมาก ด่าเราว่าออกมาเนี่ยไม่เห็นแก่ความสมานฉันท์ของบ้านเมืองออกมาเนี่ยแสดงว่ารับงานก้าวไกลมา ล้มเพื่อไทยรับงานก้าวไกลมา ต้องอยู่นิ่งๆ ให้เขาสู้กันก่อน เราต้องอยู่นิ่งๆสุดท้ายวันนี้ชัดเจนยัง อยู่นิ่งก็เหมือนตกเป็นเครื่องมือของก้าวไกลและเพื่อไทยนั่นเอง เราต้องสร้างพื้นที่ของการเมืองภาคประชาชนในการตรวจสอบการเมืองทุกฝ่ายฝ่ายค้านก็ไม่ได้เรื่องฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้เรื่องประชาชนต้องเข้มแข็งในการตรวจสอบทั้งสองฝ่าย ประชาชนอย่าอ่อนแอตามพรรคฝ่ายค้านประชาชนอย่าอ่อนแอไปกับรัฐบาล วันนี้ชัดเจนมากครับการเมืองแทบจะ ถูก ทักษิณชินวัตรกินรวบ ถ้าปล่อยไปเช่นนี้ ถ้าไม่มีพวกเราไม่มีสว40คนไม่มีกระบวนการยุติธรรม วันนี้สังคมจะไปทิศทางไหนถูกกินรวบหมดเลยมันยังดีที่ยังมีพวกเรายังมาค้านไว้ปล่อยไว้ในสังคม ยังพูดถึงความถูกต้องทิ้งไว้ ไม่งั้นทุกอย่างก็จะถูกอธิบายโดยรัฐแม้แต่ข้าวเนี่ย ข้าวที่เอากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ตรวจเนี่ยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เองเขาก็บอกว่าไม่การันตีว่าข้าว10 ปีไม่การันตีว่าข้าวมาจากไหนเพียงแต่ได้รับกล่องข้าวมาเขาก็ตรวจตามข้าวที่ส่งมา ดังนั้นเนี่ยข้าวมาจากไหนเขาไม่รู้ ข้าวกี่ปีเขาไม่รู้เขาตรวจตามที่ถูกส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์ เขาก็ตรวจแค่นั้นเขามีหน้าที่ตรวจตรวจไม่พบเขาก็บอกไม่พบเพราะไม่รู้ว่าข้าวมาจากไหน ถ้าไม่มีคนตั้งคำถามแบบพวกเราก็ถูกเขากลืนไปหมดเลยสรุปแล้วข้าวเนี่ยก็หายไปเหมือนกันยอมรับว่าเป็นข้าวดีใช่ไหม แล้วข้าวที่มันเน่าสิสตง.ไปตรวจแล้วข้าวมันเน่าจนตีว่าข้าวเน่าอ่ะ แล้วข้าววันนี้ไอ้คนที่ ประมูลได้เมื่อครั้งที่แล้วก็ออกมาพูดแล้วว่า ข้าวมีอยู่หลายชนิดมาก ประมูลไปเป็นข้าวหอมมะลิ แต่พอจะรับจริงมันมีข้าวอย่างอื่นปนไปด้วยหลายกระสอบหลายตันหลายหมื่นตัน สรุปแล้วไม่ใช่แค่มีหอมมะลิมันมีการสมยอมหรือปะปนของข้าวไปหลายชนิดเขาจึงไม่รับข้าวไป นี่ไง ฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ ที่จริงเนี่ยมันต้องเป็นฝ่ายค้านที่แข็งขันไม่ต้องให้พี่น้องประชาชนมาถามอย่างแบบนี้หรอกถ้าเป็นฝ่ายค้านที่ก้าวหน้านะตั้งแต่ข้าวเน่าเนี่ย ถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมไปขอตรวจโรงสีละ ใช่ไหมในฐานะที่เป็นสส ในฐานะที่เป็นฝ่ายตรวจสอบรัฐบาลมีกรรมาธิการของตัวเองมีช่องทางในการตรวจสอบข้อมูลของรัฐได้ ผมไปตรวจโกดังละ แต่นี่นอกเหนือจากไม่ทำยังมาการันตีว่าข้าวเน่าแล้วไม่โกง มันคนละความหมายกันอย่างที่บอก คือโกงแล้วข้าวดีก็อีกประเด็นหนึ่ง ไม่โกงแล้วข้าวเน่าก็อีกประเด็นหนึ่งแล้ว ทั้งโกงทั้งข้าวเน่าก็อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม ไอ้นี่ทั้งโกงข้าวทั้งเน่าคุณกลับเอาเรื่องเดียวข้าวไม่เน่ามาการันตีแล้วมาเอาการันตีจากผลตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้งที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยืนยันแล้วว่าข้าวไม่รู้มาจากไหนข้าวไม่รู้กี่ปีเขาส่งมาแค่นี้ส่งมา2กล่องกล่องหนึ่ง3 กิโลกล่องหนึ่ง5 กิโลก็ส่งมาแค่นี้ก็ตรวจแค่นี้ คุณวิโรจน์ ตอนแรกเหมือนฉลาดอะ แต่ทำไมวันนี้คุณเหมือนถูกอะไรปิดปากไว้หรือคุณต้องการร่วมรัฐบาลกันแน่พรรคก้าวไกล หลายคนวิเคราะห์อย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็น เหมือนหมากตัวหนึ่งเหมือนตัวละครตัวหนึ่งสมมุติ เรายื่นนู่นๆทำไปทุกอย่าง เศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริง ก็จะมีการเลือกนายกใหม่ใช่ไหม เลือกนายกใหม่ต้องเลือกในสภาตอนนี้สวไม่ต้องเลือกละสวไม่ได้เลือกก็ใช้สภาผู้แทนราษฎรทั้งนั้นสส500 คนมีสิทธิ์เลือกนายกเขาเลยบอกว่ามันถึงเวลาไง มันถึงเวลาที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจะร่วมมือกัน สองพรรคแล้วถีบพรรคที่เคยร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐอะไรเหล่านี้ถีบออกมาเป็นฝ่ายค้าน นี่เขาวางแผนสมการกันแบบนั้นเขาก็เลยบอกว่าพวกเราเหมือนตกเป็นเครื่องมือเพราะท้ายสุด พอเศรษฐาหลุดออกมาพอไปเลือกกันในสภาสองพรรคก้าวไกล กับเพื่อไทยก็ได้โอกาสร่วมมือกันในสภา แต่เผอิญ พรรคก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตนายกแล้วพิธาไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้ก็เลือกจากพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยมีใครอ่ะ คนหนึ่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็เป็นเลยอุ๊งอิ๊งอยากได้ก็อยากเป็นก็เป็น คนที่สองชัยเกษม ซึ่งก็เป็นอัยการสูงสุดที่ไม่ฟ้องพิชิตชื่นบานนั่นแหละ เขาก็บอกว่าสมการอาจจะเป็นแบบนี้ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ใครจะรวมกับใครไม่ได้เกี่ยวกับคปท.กองทัพธรรมและสปปส.เพราะใครจะรวมกับใครเราก็ตรวจสอบคนนั้นเหมือนกันใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ก็ยังตรวจสอบฝ่ายค้านยังตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลอยู่เลย คุณมารวมกันยิ่งดีสิมัดรวมกันมามันจะได้ไปพร้อมๆกัน ไม่ต้องเสียเวลาด่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล พรรคคนอื่นภูมิใจไทยคุณอนุทินก็มาเป็นฝ่ายค้าน ประชาธิปัตย์ก็เป็นฝ่ายค้านรวมไทยสร้างชาติก็เป็นฝ่ายค้าน พลังประชารัฐก็เป็นฝ่ายค้านก็ลองดูสิ ผมคิดว่าถ้าพรรคที่ผมพูดมาเป็นฝ่ายค้านมันจะดูดีมากกว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนะ แล้วมันจะมันกว่านี้นะ ถ้าเป็นสมการนี้นะ เขาเลยบอกว่าพวกเราเหมือนตกเป็นเครื่องมือไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าเราด่าทุกพรรคอะ ดังนั้นไม่ว่าใครจะมากับใครรวมใครเป็นรัฐบาลแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะการเมืองภาคประชาชนที่มีสิทธิ์ตรวจสอบตามระบอบประชาธิปไตย ไม่เห็นยากเลย25จัดงาน2งาน พอบอกว่าให้เอาข้าวเน่ามาขายฝั่งนู้นข้าวดีขายฝั่งนี้ มีแต่คนบอกว่าเขากล้ามาขายไหมผมก็อยากให้เอามาขายอ่ะ เอางี้แล้วกันข้าวดีขายแพงกว่า10 บาทก็ได้อะ ข้าวเน่าขายกิโล5 บาทของเราขายกิโล15 บาทก็ได้ดูซิว่าคนจะซื้อข้าวเน่าหรือข้าวดี ไอ้ที่นี่ไร้สารด้วยนะ มาขายแข่งกันไหมคนละฝั่งทางคุณภูมิธรรมเวชยชัย แล้วขายที่นี่ก่อนซื้อข้าวไปมีข้าวฟรีให้กินนะ มีผักให้ด้วยผักราคาถูกด้วยซื้อข้าวไปเอาผักไปด้วย ลองดูซิคุณกล้าไหมไม่ต้องคนละฝั่งก็ได้คุณขายในทำเนียบก็ได้อะ เปิดตลาดนัดทำเนียบก็ได้ ทำเนียบ รัฐบาลกับทำเนียบประชาชนดูซิว่าขายข้าวแล้วข้าวไหนจะดีกว่ากัน ไม่กล้าล็อกภูมิธรรมเขาเนี่ย เขานายใหญ่ไม่สั่งมาเขาก็ไม่กล้า เขาต้องรอคำสั่งนายอย่างเดียว25ร่วมกิจกรรม ซื้อของขายของตลาดอาริยะ นะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมีที่จอดรถหลายคนคอมเมนต์มาใน Facebook ว่าจอดรถตรงไหนมีที่จอดรถฝั่งตรงข้ามก็จอดได้ถ้าคุณภูมิธรรมไม่เอาเต็นท์มากางเราก็จอดรถฝั่งตรงข้ามได้เพราะเสาร์อาทิตย์ จอดรถฝั่งตรงข้ามเดินข้ามมาจอดรถหลังเวทีหมุนเวียนกันมาตั้งแต่เช้าถึง 14 นาฬิกา2 วันแต่ถ้าพี่น้องมาเยอะเดี๋ยวป้าแขกแกบอกอาจจะขยายเวลาให้ก็ได้ ไม่น่ามีปัญหาดังนั้น24 25 26 เสาร์อาทิตย์มารวมกันที่นี่ อาทิตย์หน้า27 28 29อาทิตย์หน้ามีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่ต้องออกไปตรวจราชการเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ ก็บอกแล้วว่าหลังสงกรานต์จะเข้มข้นขึ้น ดังนั้นอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีตรวจราชการอีกส่วนพี่น้องที่โคราชก็เจอกัน นะครับผมไม่ได้ไปแต่พี่น้องโคราชเขาเป็นเจ้าภาพเจอกัน4 โมงเย็น ลานอนุสาวรีย์ย่าโมฝั่งเรือนไทยพี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงจะรวมกันก็ไปเจอกันฝั่งนู้นส่วนพี่น้องกรุงเทพเดินทางมาตลาดอาริยะมาฟังดนตรีตั้งแต่ช่วงบ่ายๆซื้อของมีคุณภาพมีธรรมและปลอดสารพิษไร้สารพิษ 100% พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ